สวัสดีค่ะ พบกับเฟรมสลิตาพลึกนะคะ กับรายการที่จะพาคุณไปพักความคิดแล้วก็คลายความเครียดกับรายการพักยกค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีนัดกับคู่พระนางค่ะ จากละครเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดี ตอนนี้เขาได้เข้ามารออยู่ข้างในแล้วค่ะ ตามเฟรมไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากรายการพักยกที่เรานัดกันไว้ว่าจะมา
ครับ
ค่ะ
คลายเครียดสักเล็กน้อย หลังจากที่ตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่อง
ลูกผู้ชายพันธุ์ดีครับผม
ลูกชายพันธุ์ดีค่ะ
ฮะโอ้โห ตอนนี้ก็กำลังจะ on air ทางช่อง7สีใช่ไหมคะเป็น
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ยังไงคะบทบาทภายในเรื่อง
ของสเตฟานี
ค่ะ
ของหนูก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นรับบทเป็นนดานะคะ เป็นพยาบาลค่ะ ก็ช่วยเหลือชาวบ้านที่แบบถูกแบบทำร้ายอะไรเงี้ยจากคนร้ายอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วส่วนคุณมิก
ครับผม ส่วนผมรับบทเป็นไทยนะครับไทยเนี่ยจะเป็นอดีตตำรวจครับผมที่ออกมาจากตำรวจเพราะว่ารู้สึกว่ากฎหมายเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเริ่มมีเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอิทธิพลอะไรพวกนี้ก็เลยออกมาเป็นลูกผู้ชายพันธุ์ดีครับผมเพราะว่าเราได้พลังจากฝาบาทของตะกรุดด้วย
ค่ะ อื ม ค่ะ ลูกผู้ชายพันธุ์ดี โอเค
จากหลวงพ่อเราก็เลย
เหมือนเป็นฮีโร่ใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นในเรื่องใส่ชุดด้วย
เป็นฮีโร่
ใส่ชุดฮีโร่
ใช่
ใช่ครับผม
มีความยากไหมคะ
เป็นแบบสไปเดอร์แมนอย่างนี้เลย
มีความยากไหมคะ บทบาทที่เล่นในเรื่อง
ก็ผมว่าบทบาทที่เล่นเนี่ยมันยากนิดหนึ่งครับเพราะว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันต้องแน่นอนละบู๊การเตะการต่อยมันต้องท่ามันต้องเป๊ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาบู๊เราต้องบู๊แบบเป็นฮีโร่คือต่อยปุ๊บเลยฮึส
ต้องมาเก๊กอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่
ต้องปกป้องนางเอกด้วยใช่ไหมคะ
มันนิดนึงครับผม
ต่อยต่อยก็ต้องอึด
ต้องยึดฮึบมันต้องมี moment
ใช่ หล่อ
ค่ะ
ของซูเปอร์ฮีโร่อะไรประมาณนี้
ค่ะ แล้วด้านพยาบาลสาว
ก็
บทบาท
เราก็โชคดีอะค่ะที่ได้แบบซูเปอร์ฮีโร่สมมติเราแบบถูกลักพาตัวไปถูกแบบ
อ่าฮะ ค่ะ
โดนผู้ร้ายทำจะทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมาปรากฏตัวให้แบบ
มีคนปกป้องตลอดเวลาเราก็ยืนสวยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่คือ แล้วก็แบบโอ๊ยคอยลุ้นอยู่ว่าเอ้ย
on air
สู้ๆนะลูกผู้ชายพันธุ์ดีแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเออแบบลูกผู้ชายพันธุ์ดีที่แท้จริงคือ
อ่าค่ะ คือ
แต่
ใครใช่
ใคร
เขาก็ไม่ได้สบายตลอดนะฮะใน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนะเขาก็มีแบบว่าโดนฉุดกระชากโดนตุย
อ๋
โดน
ท้อง
อ
จิกผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดนแบบ
ก็คือหนังแอค
ใช่
นี่จะโดนหมอ
ชั่นใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้จะหนักหน่อยเพราะว่า
ใช่ใช่ หนักหน่อยนิดนึงค่ะ
ด้วยอากาศที่ร้อนของประเทศไทยของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กับชุดที่ใส่
ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเหนื่อยอ่าฮะ
ก็นิดนึงครับผมมันก็เป็นสีดำด้วยนะครับมันก็อาจจะมีดูดแดดนิดนึงแต่ว่าเรื่องของการเตะต่อยพวกนี้มันสบายครับเพราะว่ามันเป็นผ้ายืด
ค่ะ ออกเป็นผ้ายืด
แล้วเราสามารถได้180 องศาตามสบายเราเลยครับแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของการอบนิดหน่อย
ค่ะ แล้วปกติแล้วค่ะ วันที่ว่างๆ สบายๆ มีที่ไหนเป็นที่พิเศษไหมคะแบบว่าวันนี้ว่างแล้วอยากจะปล่อยกายพักผ่อนชิลๆมีที่
ก็เป็นคนชอบดูหนังค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็จะไปถ้าว่างจริงๆก็จะไปดูหนังคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หรือไม่ก็เช่าหนังมาดูที่บ้านแล้วก็กินขนมที่แบบเราอยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช
ค่ะ อืม ค่ะ พักผ่อนพักผ่อนแล้วส่วนคุณมิกอะคะ
่
ครับผมส่วนของผมเนี่ยผมไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่จะเป็นหากิจกรรมที่เราอาจจะอยากทำอย่างเช่นวันนี้ครับวันนี้ก็มาสวนสัตว์เราก็ได้มาเที่ยวกันหรือว่าบางทีก็อาจจะไปนอนนวดอะไรเงี้ยให้มันสบายตัวผ่อนคลายหน่อยครับ
อ่าค่ะ อ่า ใช่ ผ่อนคลายใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยววันนี้จะพาเฟรมเที่ยวสวนสัตว์ใช่ไหมคะทั้งสองคนโอเค
ได้เลยครับผม
ได้ค่ะได้
ไปกันเลย
เราไปดูแมวน้ำมันก่อนไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะฮิปโป
ฮิปโปอ๋อฮิปโป ก่อนอื่นอย่างที่บอกนะครับเราจะพาไปดูแมว
ค่ะ แมวน้ำ
มียีราฟด้วยครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูหลายอย่าง
ค่ะโอ้โห
มีแพะด้วย ไหนลองแพะสิเป๊ป
แพะแพะ
แหมเรา
โอ้โห ต้องบอกว่าทั้งคู่นั้นน่ารักและก็เป็นกันเองมากๆเลยล่ะค่ะ รายการพักยกของเราในวันนี้นะคะ ดีใจมากๆที่ทั้งคู่ได้พาเฟรมมาเที่ยวเขาดินในวันนี้ แต่ว่าทั้งคู่นั้นจะพาเฟรมไปชมสัตว์อะไรกันบ้าง ต้องติดตามดูค่ะ
แต่วันนี้ไม่ เข้ามา อ้าว
ไม่น่ากลัว แล้วเรื่องที่ถ่ายลูกผู้ชายพันธุ์ดีเหนื่อยไหมคะที่ถ่ายสองคนเพราะว่ามันออกจะบู๊เล็กน้อย
ก็พอสมควรนะ ใช่ครับ
หนูว่าคือไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะแต่ว่ามิกเขาแบบ คือเราสงสารเขาคือบูไม่เท่าไหร่แต่ว่าเขาต้องใส่ชุดแบบ
เออใช่
ซูเปอร์ฮีโร่ที่รัดๆแล้วก็ตอนนี้อากาศแบบร้อนมากแล้วก็คือเขาใส่หลายชั้นไงคะใช่แต่มันก็ยังเห็นว่าซีรีระอะไรอย่างนี้อยู่ว่าง
นั่นแสดงว่าต้องฟิตหุ่นเต็มที่เลย
ต้องฟิตนะครับผม
ในช่วงที่ถ่ายก็ต้องฟิต
ใช่
ตั้งแต่
ไปด้วย
ครับอ้วนก็
เขาเล่น
ด้วย
ไม่ได้
เขาแบบผอมลงเยอะเลยค่ะแบบดูแบบซีบลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีแบบกล้ามเนื้อขึ้นใช่
เขาเรียกว่าลีนเขาเรียกว่าลีน
บอ
ผม
มีไหมคะ
กสิว่าตัวเองเป็นยังไงในกอง
<coughs> ผมไม่ค่อยแกล้งเขาหรอกผม
มีไหม ไม่ค่อยแกล้ง
ใช่ครับผมเพราะว่าผมแกล้งคนน่ารักไม่ลง
ไอ้ยะ
โอ้
ทุกวัน
ไอ้ยะ
เออ
แล้วเป็นไงคะขอคำ confirm หน่อยว่า
ก็คือเคยร่วมงานกันมาก่อนนะคะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เขาเป็นคนน่ารัก
อ้าวพูดเลยพูดเลยพูดเลยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ถือว่าไม่เห็นกันฉากกันฉาก
ไม่คือเขาเป็นคนที่เหมือนแบบ friendly ค่ะชอบแบบแกล้งทุกคนในกองเฉพาะแบบคนสวยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูแบบโดนประจำแบบเบื่อแล้วอะไร
ค่ะ อืม
จะบอกตัวเองสวยแล้วงั้นเลย
เงี้ย
โอ้โหแม่คุณ
ไม่เขาเป็นคน friendly อะน่ารักแบบคุยกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ แล้วฝั่งนี้คะโดนอะไรบ้างไหม
ครับ
โดนแกล้งกลับบ้างไหมคะ
เขาไม่กล้าแกล้งผมหรอกฮะ
ทำไมอ่ะกลัว
แกล้งมาก็เจอกลับสองเท่า
เออหนูไม่บางทีแบบเขาเหมือนชอบผวนคำมากเดี๋ยวนี้แบบพูดคำสลับกันกับพี่ไทยเลยหนูแบบไม่เข้าใจอ่ะ
แล้วทันไหมคะทันไม่ทัน
อ่าไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันหนูก็แบบ
ไม่ออก
เขาเป็น
ไม่เข้าใจอะไร
บางคนผวนได้แต่ช้านิดนึง
อ๋อแต่แบบคนอื่นขำไปแล้วเราเพิ่งจะแบบ
ต้องคิดต้องใช้เวลาคิดอะไรอย่างเงี้ย ใช่
เฮ้ยเฮ้ยคืออะไร
มาครับถึงแล้วฮะ เอ๊ะยีราฟตัวนี้มัน
เฮ้ยไม่ใช่
ข้างบนข้างบนข้างบน
เหมือนตอนนี้ก็เหมือนอยู่แบบแอฟริกาใต้อะไรอย่างเงี้ย
อากาศใช่ไหมคะ
ใช่
ไม้
แหมท่านผู้ชมคะแอบเห็นทั้งคู่สนิทสนมกันแบบนี้ทางรายการเราจึงแอบยิ้มแก้มปริค่ะอยากจะรู้จริงๆว่าเวลาถ่ายละครในกองถ่ายจะสนุกขนาดไหนเพราะว่าแค่เวลาเล็กน้อยของรายการเรายังแอบหยอดกันตลอดเวลาขนาดนี้จึงทำให้บรรยากาศในการทำงานของเฟรมในวันนี้นะคะเป็นกันเองแล้วก็สบายมากๆเลยล่ะค่ะ
วันนี้เรานัดกันที่สวนสัตว์ใช่ไหมคะตอนเด็กๆเคยมีประวัติอะไร
อ๋อ เนี่ยประวัติมาเมื่อกี้แหละค่ะก็
ทำไมคะ
ตอนนั้นหนูเล็กมากก็ประมาณเนี้ยใช่ไหมคะก็เลยให้
ค่ะ
คือเกือบโดนแบบผม คือเหมือนโดนกินทั้งหัวแล้วค่ะคือแบบเขาลิ้นเขาไอ้นี่ค่ะแบบโดนผมเราใช่
ผมเข้าไป ลิ้นเขายาวใช่ไหมคะ
เราก็แบบโอ้
แล้วไม่กลัวเหรอคะ
ก็กลัวค่ะพ่อแบบรีบดึงได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีสัตว์อะไรไหมคะที่แบบชอบตั้งแต่เด็กว่าแบบ
ก็จีราฟเนี่ยแหละค่ะใช่ชอบตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่า
ยีราฟใช่ไหมคะ คุณมิกอะคะคุณมิก
ครับผม
ชอบ
ผมชอบสิงโตครับถ้าเป็นสัตว์นะฮะ
เพราะ
เพราะว่ามันดูเป็นเจ้าป่า
อ๋ออุ๊ย
อ่า อืม
ถ้าให้เลือกได้สัตว์หนึ่งอย่าง หนึ่งอย่างอยากจะเป็นอะไรคะ
เลือกจะเป็นนะฮะ
ค่ะ
เออ
ผมขอเป็นกระต่าย
น่ารักเชียว <laughs> ขอท่าด้วย ทำไมอะคะทำไมอะคะ
เพราะว่าเป็นกระต่ายเนี่ยจะได้อยู่ในอ้อมกอดของผู้หญิง
เฮ้ยมันใช่เหรอพี่
แต่ผู้หญิงเราผู้หญิงเลี้ยงกระต่ายแล้ว
ใช่ไหม สเตฟานีบ้างอยาก
หนูอยากเป็นสองอย่างมันมีสองเหตุผลค่ะ
เป็นอะไร ให้เลือกอย่างเดียวให้เลือกอย่างเดียว
หรอ ก็
อิ่มแล้ว
เป็นอะไรดีอะที่น่ารักน่ารักอะ
บ๊ายบาย
เป็นอะไรดีอ่ะสองอย่างก็ได้พูดมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเลือก
อันแรกหนูอยากจะเป็นไอ้นี่ จระเข้เพราะจะไม่มีใครแบบไม่กล้าทำร้ายเรา
จระเข้แต่ว่ามันอยู่ได้
แต่จระเข้ไม่มีลิ้นนะ
แต่ว่ามันชอบอยู่ในน้ำนะ
ก็ แบบใครมาทำอะไรเราก็งาบอย่างเดียวเลยค่ะก็เสร็จโจรแบบอิ่มตลอดกาลอย่างเงี้ยไม่อดอยากด้วย
อ๋อ จระเข้ไม่สวยนะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ห่วงสวยห่วงตัวเอง
นั่นไงนั่นไง
ห่วงแบบการอยู่รอด
และอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เอาเป็นอันเนี้ยแหละค่ะเพราะหนูชอบตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่า
ยีราฟ อยากตัวสูงหรือเปล่าหรือ
ยีราฟ
ชายศ
ยังไง
แบบตัวสูงมือมิกไงเห็นมิกเขาตัวสูงแล้วก็อยากแบบเออตัวสูงบ้าง
เออใช่เนี่ยค่ะด้วยความสูงเนี่ยการที่เราเล่นละครคู่กันมีปัญหาไหมคะ
สำหรับหนูนะคะมีนะเพราะว่าหนูคือแบบถ้าสมมติอยู่ใกล้กันเนี่ยค่ะคือหนูต้องแบบ
ค่ะ เพราะ
มองอย่างเงี้ยแล้วคือในกล้องมันเห็นชัดมากว่าหนูเตี้ยแล้วแบบหนูมองอย่างเงี้ยคือชัดเจนมากเลยค่ะใช่เพราะ
ไม่ช่วยบ้างเลยเหรอไม่มีอะไรช่วย
ในเรื่องพ่อหนูไม่ได้ใส่แบบส้นสูงเลยอ่ะใช่
อ๋อค่ะเพราะว่าเป็นพยาบาลใช่ไหมต้องแต่งชุดยูนิฟอร์ม
ใช่ ค่ะใช่
ในเรื่องก็อยากช่วยอยู่อะไรช่วยไม่ได้เพราะว่ากล้องมันจะเห็นขาถ้าเราอ้าขาหรือว่าย่อขาเขากล้องมันจะ
ช่วยไม่ได้ อ๋อ มันก็จะดูตลกเกินไป
มันดูตลกไปใช่ครับผมเพราะหลังก็มองอย่างนี้เวลาคุยก็มอง
ใช่ไหมละใช่ไหม
ขึ้นข้างบน
เอาแล้ว เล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  โอเค
เฟรมขอแอบเมาส์สักเล็กน้อยนะคะ นอกจากทั้งคู่นั้นจะน่ารักแล้วก็บวกกับความสามารถ แถมยังอารมณ์ดีแบบนี้ต้องเป็นที่รักของแฟนคลับและผู้ร่วมงานอย่างแน่นอนค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ขาวเลย ไอ้ตัวนี้ถึงกินแล้ว
เฮ้ยมันกัด
แย่
เฮ้ยแย่นี่แต่ไม่ดี
หลอกมันหลอกมัน เชื่อไหมมันจะเชื่อไหม เฮ้ยไม่เชื่อ อ๋อนี่ไงที่เขาเรียกว่าเขาแพ้
อ๋อ
ใช่นะ
ไป
ที่จริงเขาอ่ะชอบแก้ผ้าต่อหน้าคนอื่น
ว้าย
เหมือนแบบเปลี่ยนชุดซูเปอร์ฮีโร่อะค่ะ
ค่ะ
แบบคือชุดแบบแต่งหน้ากับที่เปลี่ยนชุดนะคะมันจะอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมคะมันจะไม่มีอะไรกันอยู่แล้วเปลือยกายจนเต็มที่ทุกครั้งค่ะทุกครั้งหนูก็แบบโอ้คุณเป็นอย่างนี้
ปกติเวลาถ่ายหนังเสร็จแล้วเวลาเลิกกองมีนัดกันไปออกไป hang out ที่ข้างนอกอะไรอย่างงี้บ้างไหม มีไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยใช่ไหม
ช่วงนี้หนักครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ่ายเสร็จก็เหนื่อย
กว่าจะเลิกก็แบบโอ้เหนื่อยแล้วเห็นเขาแบบคงไม่ไหวแล้วอ่ะ
ผมก็สลบแล้ว
เคยถ่ายติดยาวนานกันมากที่สุดกี่ชั่วโมงนะ
ใช่
ผมเคยใส่ลูกผู้ชายบูเยอะสุด4 ชั่วโมง
ใส่ชุดนั้นอะนะ
กลางแดด
โดยที่ไม่ได้ถอด
อืม
ใช่ฮะ
แล้วพี่คิดสภาพดูแบบหนังติดเหงื่อออกอย่างเงี้ยแบบ
แล้วกลางแดดแล้วเป็นชุดสีดำใช่ไหมคะที่เห็นโอ้โห
ใช่ครับ เปียกหมดเลยฮะใครมาแตะผมนี่คือมือเปียกเลย
เปียกเลย
นะฮะ
น่าสงสาร
แล้วก็ต้องกอดพอ มาช่วยนางเอกเสร็จต้องกอดสเต็ปด้วย
อ๋อ
สเต็ปก็ชอบ
อ๋อยินดีค่ะยินดี
แล้วรู้สึกอยากเห็นไหม
ไม่ไม่ค่ะ ไม่เลยค่ะ
โอเคเลยใช่ไหมคะ
โอเค
ในหนังนี่ใช่ไหมคะเป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องฮีโร่แล้วมีฮีโร่ในดวงใจไหม
ครับ อ่ะถามฮีโร่ในดวงใจผมมีครับเด็กๆผมชอบซูเปอร์แมน
อ๋อแสดงว่าตอนเด็กๆต้องเคยบินหรือเปล่าซูเปอร์
เออ
ใส่ไอ้นี่ผ้าขนหนูหรือเปล่าอะไรมาผูกคอบ่อยครับบ่อยครับตอนเด็กๆ
แมน
เราคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์แมนไอ้สไปซูเปอร์แมนปะ
ฮะ
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
อ๋อคิดว่าสไปเดอร์แมนอ๋อ
ซูเปอร์แม นบินได้อย่างนี้ แล้วของคุณแบตเตอรี่
ไม่ว่าหนูชอบสไปเดอร์แมนค่ะใช่แบบ
ปีนตึก
ใช่จริงๆเพราะแบบ
เคยไหมเคยลองไหมเคยลองไหม
ไม่เคยค่ะแต่ว่าไม่เคยนะคะเพราะว่ารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าไม่มีไอ้ใย
ก็
เออ
แมงมุมอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแต่ว่า
ที่ตำรวจเขาประกาศจับอยู่ไปปีนบ้านคนอื่นเขาใช่ไหม
เออใช่ใช่ไหม
โอ๊ยตายละอย่าบอกใครนะคะ
ย่องเบาเข้าไปขโมยของ และตอนนี้นะคะ คู่พระนางของเราได้เลือกกิจกรรมในการปั่นเรือถีบนี้แล้วค่ะ แต่ว่าทั้งสองคนออกไปไกลมากแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องรีบตามกันไปเลยค่ะ ตามมาเลย Let's go อ๋อมีอันนี้ด้วย record แล้วกระพริบ มาครับเป็นมาเนี่ย ไม่รู้ ต้องไปตรงนู้นเหรอพี่โอ แล้วเราคนตรงนู้น พี่เต้ยทางนู้นเอา บ๊ายบาย
อะไร เออ เหนื่อยมากเลย
เป็นไงคะกับการปั่นเมื่อสักครู่นี้เคยปั่นมาก่อนไหมคะ
เคยครับปั่นนะเคยฮะแต่ไม่เคยอู้ขนาดนี้
นี่รู้สึกว่าคนนี้จะเหนื่อยอยู่คนเดียวเลยค่ะทำไมคะ
มียาดมไหมคะมียาดมไหม
ทำไมคะเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
หนูปั่นอยู่คนเดียวแล้วอะหนูจะ
ทำไมคนอย่าง
เวอร์
ไม่รู้จะเป็น
นี้ในหนังเป็นฮีโร่ไม่ใช่หรอ
ใช่ชีวิตจริงมันทำไมไม่เหมือนในละครเลยอะ
น่าสงสารเหนื่อยไหมคะ
แต่แบบโอ้
แกล้งเล่นเฉยๆผมไม่ผมโอ้เหนื่อยมากเลยครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ผมแกล้งเล่นครับผมให้เขาออกกำลังกายบ้างอะไร
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
จะได้ฟิตไงแสดงหนังเรื่องต่อไปใช่ไหมคะหิวกันไหมคะ
มากครับผม
มากเลยค่ะ
ไปเราไปพักเหนื่อยไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าค่ะตามมาเลย
ได้ครับไปครับ
ฮึบ
ที่จริงเขาอ่ะชอบแก้ผ้าต่อหน้าคนอื่นเลย
ว้าย
เหมือนแบบเปลี่ยนชุดซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ
ค่ะ
แบบคือชุดแบบแต่งหน้ากับที่เปลี่ยนชุดอะค่ะมันจะอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมคะมันจะไม่มีอะไรกันอยู่แล้วคือเขาก็จะเปลี่ยนต่อหน้าเลยคือหนูเห็นแบบ
โอ้พี่อยากถึงขนาดเห็นหมดเลย
เห็นแบบเขาใส่บ็อกเซอร์
ทำไมไม่ถ่ายเซลฟี่
คือเห็นแบบถอดร่างกายเลยอย่างเงี้ยค่ะฉันก็แบบ
ผมไม่แชร์
เปลือยกายจนเต็มที่ทุกครั้งค่ะทุกครั้งหนูก็แบบโอ้คุณไปเปลี่ยนที่
มาแล้ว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  เป็นไงบ้างคะกับกิจกรรมวันนี้ประทับใจกิจกรรมอะไรมากที่สุด วันนี้
ก็ผมชอบปั่นจักรยานครับ
ก็เพราะว่าอู้ไง
ใช่อะสิใช่อะสิตัวเองไม่ได้ปั่นอยู่คนเดียว
ก็เพราะตัวเองนั่งเฉยๆไงคะ แล้ว
ก็ อ่ะ
ของหนูได้มาดูแบบสัตว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
ค่ะ
แต่ละสัตว์คือเขากินไม่เหมือนกันแบบฮิปโปเขาจะแบบอ้าปากแล้วให้เราหยอด
เอาไม่ได้แมวน้ำเหรอ
ตกลงชื่อเขาชื่ออะไรอะ
ฮิปโป โป
ฮิปโป
ได้เจอสัตว์ในดวงใจด้วย
จิราฟใช่ค่ะ
อยากใช่อยากจะตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ในวงการบันเทิงมีความประทับใจอะไรกับอาชีพนี้ อาชีพนี้
สำหรับผมเนี่ยผมอย่างแรกเลยที่ประทับใจก็คือประทับใจพี่ๆนักแสดงในวงการครับผมเพราะว่าที่พบมาพี่ๆทุกคนน่ารักครับผมแล้วก็
นักแสดง ค่ะ
คือเราเป็นน้องใหม่เข้ามาพี่ๆก็ต้อนรับดีแล้วก็ให้ข้อคิดให้คำแนะนำดีๆกับเรานะครับผมตอนนี้เราก็เริ่มเป็นรุ่นพี่บ้างแล้วหยดใจเห็นไหมนะสเต็ป
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็เริ่มเป็นรุ่นพี่บ้างแล้วนะครับเราก็เอาเยี่ยงอย่างของรุ่นพี่คนเก่าๆก็คือแนะนำข้อคิดดีๆให้น้องๆมีอะไรก็ปรึกษากันแล้วก็คุยกัน
ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ
ใช่
ใช่ของหนูก็เหมือนได้ความคิดที่เหมือนโตกว่าอายุของเราแบบสักนิดนึงอะค่ะเพราะว่า ด้วยการที่เราทำงานแล้วก็เรียนด้วยค่ะมันทำให้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีวินัยมากขึ้นแล้วก็แบบตรงต่อเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ได้เรียนรู้อะไรจากพี่ๆเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ แล้วแนวทางหรือว่าคาถาที่เรายึดติดในการปฏิบัติตัวในการเป็นนักแสดงเนี่ยมีอะไร
ผมจะเป็นเรื่องของระเบียบเรื่องเวลาครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมจะเป็นคนโฟกัสเรื่องนี้มากที่สุด
อืม
คือถ้าเราตรงเวลาเรามีระเบียบเนี่ยผมว่า คนที่ทำงานกับเราร่วมงานกับเราเขาก็จะโอเคเขาก็จะมีความสุขเขาก็จะ happy กับเราไปด้วยครับ
ค่ะของหนูก็ต้องมีระเบียบวินัยนะคะใช่ก็ต้องเชื่อฟังคำผู้ใหญ่เขามีคำแนะนำอะไรต้องไปปรับตรงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้อง
ค่ะ
คือเราต้องมองคือเรามองตัวเองเราไม่เห็นหรอกแต่ว่าคนอื่นเขาจะมองเราเห็นนะคะเราจะไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองแบบต้องไปแก้อะไรบ้างเราก็ต้องฟังคนอื่นแล้วก็กลับมาแก้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆสำหรับพี่ก็คอยแนะนำพี่ในวงการคอยแนะนำ
ใช่ค่ะ เพราะวันแต่ละวันคือเรา มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะก็ได้ข้อคิดดีๆจากพี่ๆ
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะฝากผลงานกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยกับหนังเรื่องล่าสุด อันนี้เลย
ครับผมก็ฝากละครนะครับลูกผู้ชายพันธุ์ดีครับผมรับรองครับว่ามีข้อคิดดีๆแล้วก็รับรองว่าสนุกแล้วก็มันแน่นอนครับผม
ใช่เรื่องนี้ก็มีเขาก็ซูเปอร์ฮีโร่เต็มตัวเลยนะคะก็บู๊เต็มที่เด็กๆก็น่าชอบกันนะคะใช่
ค่ะก็
ฝากด้วยค่ะ
อย่าลืมติดตามนะคะกับหนังเรื่อง
ลูกผู้ชายพันธุ์ดีครับ
ลูกชายพันธุ์ดี
และสัปดาห์หน้านะคะต้องคอยติดตามว่าเราจะพาไปพักความคิดและคลายความเครียดกันที่ไหนกับรายการพักยกค่ะสำหรับวันนี้เรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็ได้ร่วมกับงานกับมิกนะคะเป็นเรื่องที่สองแล้วก็เรื่องนี้ลูกผู้ชายพันธุ์ดีใช่ไหมคะเขาก็จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็รู้สึกว่าดีใจนะคะได้มาทำงานกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะไม่รู้สึกเกร็งแล้วก็การถ่ายทำก็จะไม่เสียเวลามากอะค่ะเพราะว่าเราได้รู้แบบ ทักษะแบบมีการเล่นอะไรอย่างนี้กันผ่านกันมาแล้วใช่ไหมคะก็เขาก็เหมือนมาเจอเรื่องนี้เขาก็เหมือนแบบเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแบบดูแบบเป็นหนุ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เขาก็น่ารักค่ะในกองเขาก็แบบบางครั้งก็แบบชอบแกล้งชอบ แบบแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบผวนคำให้หนูงงแล้วก็ขำกันเองอะไรอย่างเงี้ยหนูก็งงเหมือนกันแต่แบบเขาน่ารักดีอะค่ะใช่
ครับผมสเตฟานีกำลังเผลอๆอยู่นะครับขอเมาส์นิดนึงครับผมในกองละครนะครับสเตฟานีเนี่ยเป็นคนที่ เขาเป็นคนตั้งใจทำงานนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นลูกครึ่งแล้วเขาพูดไม่ค่อยชัดเนี่ยผมก็จะแกล้งเขาแล้วก็เวลามีมุกอะไรเนี่ยเขาจะตามไม่ค่อยทันผมก็จะสนุกมากเวลาแกล้งเขาแล้วเขาจะทำหน้างงเนี่ย อะไรนะแล้วก็คนอื่นก็ขำกันหมดแต่เขาไม่เข้าใจอันนี้สนุกมากเลยครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องของการทำงานเนี่ยดีครับสเตฟานีเป็นคนตั้งใจครับเราร่วมงานกันมา2เรื่องเต็มๆแล้วนะครับตอนนี้สนิทมากครับผมแล้วก็ ขอชื่นชมในความตั้งใจครับผมว่าเขาเป็นคนที่เวลาจะเข้าบทแล้วถ้าบทยาวๆเนี่ยเขาจะไม่คุยกับใครเลยนะฮะเขาจะไปนั่งอ่านบทแล้วก็นั่งซีเรียสกับตัวเองคนเดียวเพราะว่าด้วยส่วนหนึ่งที่บอกว่าเขาเป็นลูกครึ่งนะเขาอาจจะ พูดไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับผมก็เลยอาจจะซีเรียสหน่อยแต่ว่าเขาเป็นคนน่ารักครับผม